สงครามโลกครั้งที่สอง พรากชีวิตผู้คนไปหกสิบล้านคน แล้วผมเป็นทหารญี่ปุ่น ผู้จะมาประจำการอยู่บนเรือลำนี้ ตอนนี้ผมก็ต้องซื้อ ซื้อเครื่องบินก่อน ดูเหมือนว่าเขาจะซื้อไปก่อนแล้วผมจะเสกซ้ำไม่ได้นะ ก็ผมคือนักบินญี่ปุ่น พวกคนรู้จักการคามิกาเซ่ไหมครับ รู้จักการคามิกาเซ่ไหม ก็คือการที่เขาจะเครื่องบินญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะแบบพุ่งลงไปครับ บางคนที่เขารู้ประวัติศาสตร์เนี่ยก็น่าจะรู้นะครับ ว่าการคามิกาเซ่มันเป็นยังไง ก็คือถ้าส่วนคนที่ไม่รู้นะครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง การคามิกาเซ่ก็คือ การที่นักบินญี่ปุ่นเนี่ย เขาจะขับเครื่องบินนะครับ ที่มีการบรรจุระเบิด สมมติเครื่องบินเขาจะใกล้พังนะครับ เขาจะไม่ถอยกลับ แต่เขาจะพุ่งเข้าไปชนเรือ ไม่ก็ชนเครื่องบินน่ะ แล้วก็เป็นระเบิดตูม ระเบิดเนี่ยรุนแรงเอาว่ามากเลยนะครับ นั่นแหละ ผมก็จะทำแบบนั้นเหมือนกัน ในยามฉุกเฉินเครื่องบินใกล้พังนะนะ ไม่ก็บันไซเลยถ้ากระสุนหมด ถ้าน้ำมันใกล้หมด อย่างแรกที่ผมจะทำคือรีบหาเครื่องบิน รีบหาเรือรบอเมริกาแล้วผมจะพุ่งชนเลยครับ เพราะมันก็ไม่สามารถกลับไปเติมได้เพราะว่ามันนั้น ในนั้นเครื่องบินอเมริกาหรือเปล่า น่าจะใช่นะครับ ยิงไปยิงไปยิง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 นั่นนั่นนั่นเครื่องบินอเมริกามันจะทิ้งจะมาเติมมาทิ้งระเบิดครับ พวกเราจะต้องขับขวางเครื่องบินอเมริกา ซึ่งผมเป็นเครื่องบินระดับนี่แหละเครื่องบินอเมริกาจมไปแล้ว ผมขอลง ผมขอลงจอดก่อนนะครับ เออที่ผมคือตอนนี้มันผมยังเติมกระสุนอะไรไม่ได้นะครับ เพราะว่ายังไม่ไปฐานที่มั่นของญี่ปุ่น ตอนนี้ต้องรอให้เพื่อนอันนี้ก่อน ผมจะได้เติมน้ำมันและเติมกระสุน โอเค เติมกระสุนได้ ลงจอดแบบไม่ค่อยนุ่มนวลหน่อย ต้องรอนะเนี่ย โอเค รอเสร็จละ ไปทิ้งระเบิดกัน เอ๊ะแล้วเครื่องบินอเมริกา ยิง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 ดักหน้ามันไว้ กระสุนมันไม่ค่อยเข้าเลย ไปไปไปเครื่องบินอเมริกาพังแล้ว นี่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 ยิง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  หนีเครื่องบิน ผมจะไม่ปล่อยใส่ฐานมันนะเพราะฐานมันนี่โอ้ โอ้โหผมโดนยิงเต็มๆเลยครับผมตาย แต่อย่างน้อยก็ได้กำจัดเครื่องบินอเมริกาสองคำลำแล้วครับ แล้วมันเป็นเครื่องบินใหญ่ด้วยนะ แต่ก็ยังดีนะครับ เพราะว่าถ้า ตอนนี้เครื่องบินอเมริกามันจะบินมาทิ้งระเบิดละผมต้องรีบเอาเครื่องบินขนาดยักษ์เนี่ยออกต่อต้านครับ ไป ต่อต้านมัน ยิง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  โอ้ลงจอดลงจอดด่วนลงจอด เฮ้ยไม่ยอมหรอกโว้ย นี่แน่บันไซ โอ้สุดท้ายก็บันไซไม่ได้ ก็คือในสงครามโลกครั้งที่สองญี่ปุ่นจมเขาจนมุมนะครับ คือไม่รู้จะเอาอะไรมาต่อต้านอเมริกาแล้ว โดยเฉพาะกองทัพบกของญี่ปุ่นเนี่ยแทบจะทำอะไรไม่ได้เลยครับเจอของอเมริกาเข้าไปที่โอ้โหตายกันเรียบเลย เขาก็เลยใช้วิธีการพลีชีพมาเป็นอันดับหนึ่ง อันนี้ผมจะฟังมาจากช่อง History World นะครับ ก็ไปติดตามก็ได้นะ ผมฟังมาจากห้องช่อง History World แล้วแล้ว ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็ฟังมาจาก Google นี่แหละครับ เอา เอาตายโอ้ย คุณรู้จักเพลงญี่ปุ่นไหมที่เขาร้องแบบเนี้ยอาฮิวานาดูฮาฮาเฮฮิวา บอกเลยว่าเป็นเพลงที่แบบ ผมรู้สึกแปลกๆนะ แต่ก็ไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรมาก เอาละยิงเครื่องบิน อเมริกาก็ได้เครื่องบินอเมริกาเครื่องบินอเมริกา ไปไปไปยิงยิงยิง ไปไปไปยิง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 ไม่ค่อยโดนเลย เออเมื่อกี้มีเสียงรบกวน โอเคไม่เป็นไร เอาละยิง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 นั่นมันเครื่องบินทิ้งระเบิด เครื่องบินทิ้งระเบิดอเมริกานี่นี่ยิงยิง ยิงยิงยิง ยิงยิง ยิงยิงยิงทำไมยิงไม่ค่อยโดนหรือว่าเฮ้ย โอ้โหกระสุนหมดแล้วกระสุนหมดแล้ว กระสุนแทบหมด ผมขอเติมกระสุนก่อนนะครับ แล้วผมจะไประเบิดฐานที่มั่นอเมริกา ไปไปไปยิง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 โอ้ยมันทิ้งระเบิดแล้ว อึ๊บอือฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามัน ฮาเฮวานานู เฮวา เติมแป๊บหนึ่งโอเคผมไปต่อแล้ว ที่ต่อไปคือฐานจุด A แล้วผมจะบุกฐานจุดใหญ่มันนะครับ เออเออเครื่องบินเครื่องบินเดี๋ยวเครื่องบินล่มก่อนผมไม่รู้นะ นี่เด็ดยิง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  battleship เราใกล้จะพังแล้วครับ battleship ก็คือเรือลำใหญ่ที่เป็นเรือรบเอาไว้ต่อสู้โดยเฉพาะเลย เออผมขอบินไปทิ้งระเบิดใส่ไอ้ตัวนี้ได้ไหม ไม่เอาดีกว่าเอ้ยเอาดีกว่าตึงตึง บินไปทิ้งระเบิด โอ้โห ลงจอแบบนุ่มนวล ผมไม่นุ่มละ โอ้ยอะ โอ้ยตายอีกแล้ว ก็นะท่านผู้ชมผมก็ไม่ค่อยมีอะไรมาก เดี๋ยวจะเล่นเกมนี้ให้จบก่อนนะกันตอนนี้คลิปของผมน่าจะถ่ายไปประมาณ เจ็ดนาทีแล้วแหละ ทำไมผมไม่ไปโผล่ที่นั่นล่ะอ่ะช่างมันเดี๋ยวผมไปโผล่ที่นั่นเลยแล้วกัน ผมจะไปโผล่บนเรือนะเพื่อจะ หรือเรือมันล่มไปแล้วไหนดูก่อน เรือยังไม่ล่มเรือยังไม่ล่ม เลือดเรือยังไม่กระตุกเลย อุ้ยอุ้ยผมเกือบตกผมต้องการเครื่องบินที่เอาไว้แบบ บันไซโดยเฉพาะ ก็คือ bomber นั่นเองเครื่องบิน bomber ผมเข้าใจแล้วว่าเครื่องบิน bomber มันเป็นแบบไหน นี่เครื่องบิน bomber อ่ะ ต้องรอให้เพื่อนไปก่อน โอ้ยดูเหมือนว่าตอนนี้จะมี มันจะจะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ต้องขอโทษนะครับ เอาล่ะผมจะไปละ เอาเครื่องบินเสียหายเครื่องบินผมเสียหาย โอ้ยไม่นะ ไป ไป เครื่องบินฉัน เครื่องบินผมเครื่องบินผมโอ้ยเครื่องบินจะพังก่อนแล้ว เครื่องบินพังแล้วเฮ้ยพวกอเมริกา โอ้โห มันบันไซเลยอะ อืม ที่ที่ โอ้โหเราจะต้องเครื่อง ที่ต้องพังแน่เลย ตอนนี้ ดูเหมือนว่าเรือลำยักษ์ของเราจะพังนะครับ ก็ต้องแสดงความเสียใจด้วย เพราะฉะนั้นเมื่อเพื่อกอบกู้เอกราชของญี่ปุ่นผมจะไปบันไซ ขอไปบันไซให้ตายเลยดีกว่า ไม่ใช่สิ ผมไม่ได้นับถือญี่ปุ่นนะครับ คือผมพูดเล่นๆกันไปงั้นแหละ ถ้าจะพลีชีพเหมือนที่เขาคามิกาเซ่กัน อย่ายิงยิงยิง โหโอ้โห ยาย เฮ้ย สัตว์กระสุน บาไซ อะไร อะไรวอชิปวะ ช่างมันขอให้ได้ เอ้ย เชียว เมียว บวม บันไซเรียบร้อยแล้วครับ ดูเหมือนว่าเราจะบันไซไปแล้ว โห ไปซื้อเรือดำน้ำยังดีกว่า อันนี้ไม่ได้แฝงมุกอะไรนะครับ อันนี้ไม่ได้พูดถึงลุงข้างบ้านนะ ไม่ใช่ลุงคนนั้นนะครับ คือ เออไม่ใช่นะครับผมไม่ใช่สลิม อันนั้นอันนั้นที่ผมพูดว่าเรือดำน้ำเนี่ยผมหมายถึงในเกมนะครับไม่ใช่ ไม่ใช่ในนั้นผมไม่ใช่สลิมจำไว้นะครับผมไม่ใช่สลิม โอเคบ๊ายบายครับท่านผู้ชม เออไหนว่า